กริ๊ง คุณปิดนาฬิกาปลุก วันนี้เป็นวันที่ฉันปล่อยให้ เอ ไอ มาควบคุมทุกอย่างที่ฉันทำ แต่แค่วันเดียวเท่านั้น มาดูกันว่าบอทจะช่วยให้ฉันอยู่รอดตลอดทั้งวันได้หรือเปล่า ฉันหยิบแล็ปท็อป เปิด ChatGPT แล้วพิมพ์คำถามที่สำคัญที่สุดที่ Homo Sapien สามารถถาม เอ ไอ ได้ในตอนเช้า ฉันควรกินอะไรเป็นอาหารเช้า แชทบอทบอกว่า อรุณสวัสดิ์ ไข่คนกับขนมปังปิ้งและอะโวคาโดข้างๆ ฟังดูเป็นไงบ้างล่ะ หรือถ้าคุณอยากทานอะไรหวานๆ ก็ทำแพนเค้กหรือวาฟเฟิลกับผลไม้สดและน้ำเชื่อม อีกทางเลือกหนึ่งก็อาจจะเป็นบริโต้มื้อเช้าที่มีไข่คน ชีส และเนื้อสัตว์หรือผักที่คุณเลือก หวังว่าจะช่วยได้นะ <laughs> เพื่อน เอ ไอ ที่คุยกับฉันนี่มันช่างน่ารักจริงๆ และเมนูที่เขาแนะนำก็ดีงามมาก แต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็ยังดื่มกาแฟตามปกติ และไม่ได้สนใจคำแนะนำของแชทบอท ฉันหมายความว่าใครจะมีเวลาปรุงอาหารอันโอชาทั้งหมดนั่นในตอนเช้า ฉันแปรงฟัน อาบน้ำ และตอนนี้ฉันต้องเลือกว่าจะใส่อะไรดี แชทบอท ฉันต้องการความช่วยเหลือ วันนี้ฉันควรใส่อะไรดี นั่นขึ้นอยู่กับแผนของคุณสำหรับวันและสภาพอากาศ ถ้าข้างนอกร้อน คุณควรสวมเสื้อผ้าที่เบาและระบายอากาศได้ดี เช่นกางเกงขาสั้นและเสื้อยืด ถ้าอากาศหนาวกว่านั้น คุณสามารถสวมกางเกงยีนและเสื้อสเวตเตอร์ได้ หากคุณมีกิจกรรม หรือกิจกรรมเฉพาะใดๆที่วางแผนไว้ คุณอาจต้องแต่งกายตามนั้น ท้ายที่สุด สวมอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายและมั่นใจ ใช่ มันก็ฟังดูสมเหตุสมผลดีล่ะ แต่ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรขนาดนั้น ยังไงก็ตาม วันนี้อากาศดีมาก แล้ววันนี้ฉันก็รู้สึกไม่อยากทำงานเลย เฮ้ย วันนี้ฉันควรโดดงานดีไหมนะ นายคิดว่าไง นาย จี พี ที ในฐานะโมเดลภาษา เอ ไอ ฉันไม่สามารถเข้าถึงตารางงานหรือความรับผิดชอบของคุณได้ ทางที่ดี คุณควรตรวจสอบกับนายจ้างหรือหัวหน้างานของคุณ เพื่อดูว่าวันนี้คุณต้องไปทำงานหรือไม่ น่าเบื่อจริงๆ คุณรู้อะไรไหม แชทบอทก็เหมือนแม่ของฉันนั่นแหละ เธอจะพูดในสิ่งเดียวกันเสมอ ยกเว้นว่าเธอไม่ใช่โมเดลภาษาของ เอ ไอ โอเค แชทบอท อย่างน้อยนายก็ช่วยคิดเรื่องโกหกดีๆ เพื่อบอกเจ้านายของฉันหน่อยได้หรือเปล่าล่ะ ขอโทษด้วยนะ แต่ในฐานะโมเดลภาษา เอ ไอ ฉันไม่สามารถช่วยคุณคิดเรื่องโกหก เพื่อบอกเจ้านายของคุณได้ สิ่งสำคัญคือต้องซื่อสัตย์กับนายจ้าง และแจ้งการเปลี่ยนแปลงใดๆในเวลาว่าง หรือกำหนดการของคุณโดยเร็วที่สุด หากคุณจำเป็นต้องหยุดงาน คุณควรแจ้งล่วงหน้า และให้เหตุผลที่ถูกต้องในการหยุดงานของคุณ ไม่ล่ะ แชทบอทนี่เหมือนพวกเด็กน่าเบื่อที่โรงเรียนเลย อย่างไรก็ตาม
เกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างดูเหมือนจะดำเนินไปอย่างรวดเร็ว คุณกำลังผ่านบางอย่างที่ดูเหมือนรูหนอนและไม่สามารถหยุดได้ คุณกำลังเคลื่อนที่เร็วขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณเห็นแสงสว่างที่ปลายทาง ทันใดนั้นทุกอย่างเป็นสีดำไปหมด คุณตื่นขึ้นมาหลังจากนั้นไม่นานในโลกพิกเซล คุณอยู่ในที่ที่เหมือนป่าซึ่งล้อมรอบด้วยต้นไม้ยักษ์และก้อนหิน คุณลุกขึ้นและมองไปรอบๆ มันมีลมแต่ผิวหนังของคุณไม่รู้สึกถึงมัน คุณมองไปที่มือของคุณและเห็นว่าคุณกำลังสวมถุงมืออยู่ มีปุ่มบนมือขวาที่แสดงอวตารของคุณ คุณจิ้มมันทำให้เห็นว่าตัวเองได้รับการปกป้องด้วยเครื่องแต่งกายเต็มรูปแบบและมีค่าสถานะบอก ดูเหมือนว่าคุณกำลังสวมชุดนักเดินทางในทะเลทรายที่มีผ้าคลุมไหล่ปิดหน้าอยู่ มันมีตัวเลือกที่แสดง skin ที่เลือก คุณกดเข้าไปและเห็นเสื้อผ้าแปลกประหลาดมากมายสำหรับทุกโอกาสและทุกสถานการณ์ คุณตระหนักดีว่าชุดที่คุณใส่นั้นไม่เข้ากับสภาพแวดล้อม ดังนั้นคุณจึงเลือกชุดที่เหมาะสมกว่า อย่างเสื้อคลุมที่มีฮู้ดเพื่อปกปิดผมของคุณ หลังจากเปลี่ยน skin แล้ว คุณเดินไปรอบๆบริเวณนั้นและพยายามดูว่ามีใครอยู่หรือเปล่า คุณได้ยินเสียงดังมาจากที่ที่ดูเหมือนจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ คุณไปที่นั่นและเริ่มเดินท่ามกลางฝูงชน คุณสามารถดูโปรไฟล์และสถานะของทุกคนที่ผ่านอวตารของคุณ จากนั้นคุณก็ได้รับการแจ้งเตือน คุณลงทะเบียนในโปรแกรมทดลองที่จะอยู่ในโลกเสมือนนี้เป็นเวลา สามร้อยหกสิบห้า วัน หลังจากเสร็จสิ้นการทดลองนี้ พวกเขาจะให้รางวัลคุณ ห้า ล้านดอลลาร์หากคุณพบสมบัติลับ ตามที่ผู้จัดงานกล่าว มันต้องใช้เวลาหนึ่งปีในการค้นหา นาฬิกาเริ่มจับเวลา สิบ คนแรกที่พบสมบัติจะได้รับรางวัลไป คุณเข้าใกล้ตึกต่างๆ เพื่อพยายามหาวิธีปฏิสัมพันธ์กับพวกมัน แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากเดินไปสักพัก คุณได้รับการแจ้งเตือนว่ามีคนจากการทดลองนี้อยู่ใกล้ๆ พวกเขาอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นักในแผนที่ แต่มันไม่ได้บอกคุณว่าพวกเขาเป็นใครหรือหน้าตาเป็นอย่างไร คุณเข้าใกล้ตัวละครหนึ่งและเห็นว่าเป็นเม็ดหญิงที่แต่งตัวฉูดฉาดก่อนที่คุณจะได้พูด เธอบอกคุณว่าทุกการสนทนาจะถูกบันทึกไว้ ดังนั้นคุณต้องระมัดระวัง เธอโชว์คุณสมบัติบางอย่างที่คุณพลาดไป เธอมีตัวเลือกในการส่งคุณไปยังเมตาเวิร์สอื่นๆ เธอเปิดประตูมิติและพาคุณไปสู่โลกเสมือนจริงที่สร้างขึ้นแบบสุ่มผ่านรูหนอนที่คล้ายกับรูที่คุณผ่านระหว่างทางมาที่นี่ คุณหลับตาและตื่นขึ้นมาในเมืองที่ว่างเปล่า ฝนตกหนัก คุณได้รับการแจ้งเตือนว่าคุณอยู่ในพื้นที่ที่ไม่รู้จักของเมตาเวิร์ส คุณเปลี่ยนเสื้อผ้าของคุณเพื่อให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมและสอดส่องสถานที่ คุณไปที่จัตุรัสกลางเมืองและเห็นว่าสถานที่นี้อยู่ในด้านมืดของเมตาเวิร์ส ผู้หญิงคนนั้นพาคุณออกนอกเส้นทางเพื่อทำให้การค้นหาสมบัติของคุณช้าลง คุณไม่เจอผู้หญิงที่พาคุณมาที่นี่ และด้วยเหตุผลบางอย่าง คุณไม่สามารถไปยังเมตาเวิร์สอื่นได้ การแจ้งเตือนอีกข้อความเด้งขึ้นมา โชว์ให้คุณเห็นว่ามีอีกสองคนในการทดลองที่อยู่ใกล้ๆ คุณเริ่มเดินโดยสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัว แล้วบังเอิญชนเข้ากับใครบางคนที่อยู่ในการทดลองนี้ ซึ่งดูเหมือนกิ้งก่ายักษ์ เขาโต้ตอบกับคุณและบอกคุณว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยและคุณควรไปกับเขา ความรู้สึกของคุณบอกคุณว่าอย่าไว้ใจเขาจะดีกว่า เขาพาคุณไปที่ตรอกด้านล่างและคุณรู้ทันทีว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง หลังจากแตะปุ่มซ้ำๆ คุณถูกนำไปยังเมืองแห่งอนาคตที่มีผู้ใช้นับพัน เครื่องแต่งกายของคุณดึงดูดความสนใจเป็นอย่างมาก ดังนั้นคุณจึงเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าที่ทันสมัยเพื่อทำตัวให้กลมกลืนทันที คุณสำรวจเมืองและเห็นแบรนด์ที่คุ้นเคยมากมายจากโลกแห่งความเป็นจริง Metaverse หารายได้จากการโฆษณานวัตกรรมซึ่งกำหนดเป้าหมายผู้ใช้ที่มีความสนใจคล้ายกัน โฆษณาจำนวนมากเหล่านี้แสดงผลิตภัณฑ์ที่คุณสามารถซื้อในโลกเสมือนจริงและใช้งานได้ คุณตรวจสอบยอดคงเหลือและเห็นว่าคุณมีเหรียญคริปโตเพียงพอที่จะซื้อของต่างๆได้มากมาย แต่การทดลองนี้กำหนดโควตาต่อวันให้คุณ หากคุณละเมิดข้อกำหนดหรือกฎ โควตาของคุณจะลดลง และเช่นเดียวกับในโลกแห่งความเป็นจริง คุณต้องมีสกุลเงินเพื่ออยู่รอดในเมตาเวิร์ส ที่นี่คุณไม่ต้องการอาหารหรือน้ำ ในโลกนี้พวกเขาต้องการให้คุณซื้อสิ่งของจากโฆษณาเพื่อความก้าวหน้า คุณพบว่ามีคนอื่นๆในการทดลองที่เข้าร่วมปาร์ตี้สุดพิเศษกับคนดังบางคน แต่วิธีเดียวที่จะเข้าไปข้างในได้คือซื้อรองเท้าสุดพิเศษแบบ เอ็น เอฟ ที มันคือโทเค็นที่ไม่สามารถทดแทนกันได้ ซึ่งบ่งชี้ว่าคุณเป็นเจ้าของที่แท้จริงของสิ่งนั้น แม้ว่าอาจจะมีโทเค็นอยู่มากมายรอบตัวก็ตาม พวกมันถูกลงทะเบียนเป็นชื่อของคุณในโดเมนสาธารณะปัญหาใหญ่คือมันมีราคาสูงมาก คุณไม่สามารถรอจนกว่าโควต้าของคุณจะเพิ่มขึ้นได้ ดังนั้นคุณต้องหาวิธีที่สร้างสรรค์ในการเข้าร่วม หลังจากนั้นไม่นานคุณเห็นใครบางคนที่กำลังจะเข้าร่วมงานปาร์ตี้และเข้าไปต่อรองกับเขา เขายอมฟังและคุณเสนอแลก skin อันมีค่าของคุณกับรองเท้าของเขา หลังจากเจรจากันในที่สุดเขาก็ตกลง และคุณก็ได้รองเท้าเพื่อเข้าไปในงาน คุณได้รับการยอมรับโดยอัตโนมัติและพยายามทำตัวกลมกลืน ธีมของปาร์ตี้คือฮิปฮอป ดังนั้นคุณจึงเปลี่ยน skin ให้เข้ากับธีม และพยายามหาคนที่คล้ายๆคุณ ไม่มีใครเลย คุณพบป้ายซึ่งเป็นเบาะแสแรกในการเข้าใกล้รางวัล ผู้คนในงานปาร์ตี้สังเกตเห็นว่าคุณอยู่ในการทดลองและพยายามไล่คุณออกไป แต่หลังจากหลบการรักษาความปลอดภัยได้ คุณก็คว้าป้ายนั้น และหนีไปยังที่ปลอดภัยป้ายเขียนไว้ว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า คุณจะต้องไปทั่วทุกมุมโลก คุณไม่สามารถกระโดดเข้าไปในเมตาเวิร์สใดๆแบบมั่วซั่วได้ แต่ต้องไปเป็นลำดับ ดังนั้นคุณไปยังส่วนต่างๆที่ละเมตาเวิร์สเพื่อค้นหาเบาะแสที่รวบรวม เอ็น เอฟ ที อันล้ำค่า และแลกเปลี่ยนกับผู้ใช้แบบไม่เฉพาะเจาะจงเพื่อปลดล็อกสถานที่อื่นๆ คุณไปยังสถานที่ต่างๆ ตั้งแต่ทะเลทรายที่ร้อนระอุ ไปจนถึงดินแดนลูกกวาด และทุกที่ที่เจอระหว่างเดินทาง ไม่กี่เดือนต่อมา ในที่สุดคุณก็ทำภารกิจจากป้ายได้สำเร็จ คุณอยู่ในจุดสุดท้าย ซึ่งเป็นเมืองท้องฟ้าในเมฆ ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยลมและนกยักษ์ คุณได้รับการแจ้งเตือนเบาะแสที่เขียนว่าคุณเข้าใกล้รางวัลมากขึ้นแล้ว คุณต้องข้ามจุดเริ่มต้นของโลกเสมือนจริงเพื่อค้นหาสมบัติ คุณเกาหัวด้วยความสับสน พยายามทำความเข้าใจว่ามันหมายถึงอะไร ทันใดนั้น คุณเห็นผู้หญิงที่พาคุณไปยังเมืองเมตาเวิร์สที่อันตราย เธอเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่มาได้ไกลเท่าคุณ จากนั้นเธอก็หายไปในฝูงชน คุณไม่สามารถปล่อยให้เธอเอาชนะคุณได้ ดังนั้นคุณจึงเริ่มไล่ตามเธอ คุณเห็นเธอวิ่งผ่านฝูงชนไป แต่คุณติดแหงกอยู่กับบางคนที่มาเริ่มการสนทนากับคุณ เธอขึ้นไปบนนกอินทรียักษ์แล้วบินหนีไป คุณใช้เวลาเพียงอีก สองสาม เดือนข้างหน้าเพื่อพยายามคิดว่าจะไปที่ไหน คุณกลับไปยังสถานที่เก่าๆเพื่อดูว่าคุณพลาดอะไรไปหรือเปล่าเหลืออีกเพียงหนึ่งเดือนก่อนที่การทดลองจะสิ้นสุดลงจากนั้นคุณก็ตระหนักได้ว่าคุณทำผิดมาตลอดคุณเคลื่อนย้ายไปยังสถานที่แบบสุ่มและเข้าไปในรูหนอนตอนนี้คุณอยู่ในจุดเริ่มต้นของโลกเสมือนจริงดังนั้นในขณะที่คุณลอยอยู่ในอวกาศคุณหยุดการ teleport กลางทางและหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้นคุณเปิดสถานะของคุณขึ้นมาดูและเห็นว่าคุณไม่สามารถเข้าถึงสิ่งใดได้เลยนอกจากปุ่มที่ซ่อนอยู่เพียงปุ่มเดียวคุณยกเลิกการเดินทางหลายเที่ยวกลางคันแต่ก่อนหน้านั้นตัวเลือกนี้ไม่สามารถใช้ได้นี่นาคุณแตะมันและพบว่าตัวเองอยู่ในดินแดนระหว่างความเป็นจริงและพื้นที่เสมือนจริงคุณอยู่ใน Limboverse ทุกอย่างที่นี่ดูเหมือนจริงมากคุณถึงขนาดได้กลิ่นและรู้สึกถึงสิ่งของและอุณหภูมิแต่ภูมิประเทศกำลังพลิกและคุณกำลังพยายามกระโดดข้ามกระเบื้องหินอ่อนที่ลอยอยู่เพื่อไปให้ถึงเพชรมีไฟอยู่ข้างใต้คุณคุณพยายามเตือนตัวเองว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริงและไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณกระโดดข้ามไปจนถึงสุดทางพื้นที่เสมือนเริ่มมีปัญหาในตอนที่คุณเข้าใกล้เพชรคุณคว้ามันและใส่ลงในคลังของคุณคุณอ่านข้อความสมบัติอยู่ในตัวคุณเมนูลับเด้งขึ้นมาและเผยให้เห็นเงินห้าล้านดอลลาร์ในบัญชีธนาคารของคุณและตัวเลือกออกจากระบบคุณแตะที่มันมีรูหนอนอีกรูพาคุณกลับสู่ความเป็นจริงคุณถอดแว่น วี อาร์ ออกและเห็นบัญชีธนาคารของคุณเต็มไปด้วยเงินรางวัลคุณมองไปรอบๆและสังเกตเห็นอาสาสมัครที่เหลือยังคงอยู่ในเกมหลังจากตรวจสอบเวลาแล้วคุณพบว่าคุณอยู่ในเมตาเวิร์สเพียงสิบสองชั่วโมงเท่านั้นแม้ว่ามันจะรู้สึกเหมือนเวลาผ่านไปหนึ่งปีแล้ว คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมดาวเคราะห์ทุกดวงถึงเป็นทรงกลมแล้วถ้าวัตถุอากาศเหล่านี้ตัดสินใจแหกกฎเกณฑ์และเปลี่ยนรูปร่างล่ะพวกมันจะกลายเป็นดาวเคราะห์สี่เหลี่ยมดวงจันทร์สามเหลี่ยมหรือเป็นรูปทรงในอวกาศที่เรานึกไม่ถึงหรือเปล่ามาดูกัน ดาวเคราะห์ก่อตัวขึ้นได้อย่างไรในตอนแรกจักรวาลเต็มไปด้วยเมฆฝุ่นและก๊าซที่หมุนวนเมฆเหล่านี้เรียกว่าเมฆโมเลกุลมันมีองค์ประกอบและสารประกอบต่างๆเช่นไฮโดรเจนฮีเลียมคาร์บอนออกซิเจนและอื่นๆพวกมันเป็นเหมือนครัวแห่งจักรวาลที่มีส่วนผสมที่จำเป็นในการปรุงดาวเคราะห์ดวงใหม่ขึ้นมา ขั้นตอนแรกในการก่อตัวของดาวเคราะห์เรียกว่าทฤษฎีการสะสมสมมติว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้แรงโน้มถ่วงไม่เสถียรอย่างเช่นจะมีซูเปอร์โนวาเกิดขึ้นใกล้ๆสิ่งนี้จะดันก๊าซและฝุ่นในเมฆและทำให้พวกมันมารวมตัวกันและเนื่องจากแรงโน้มถ่วงอนุภาคเหล่านี้จึงเริ่มตกลงสู่จุดศูนย์กลางพวกมันจะหนาแน่นมากขึ้นเหมือนเวลาคุณบีบลูกบอลในมือและในที่สุดพวกมันก็ถูกบีบอัดอย่างแรงจนก้อนเมฆเริ่มแบนเป็นแผ่นเหมือนเวลาเราผสมแป้งกับน้ำเพื่อทำแป้งพิซซ่า แผ่นนี้เรียกว่าแผ่นก่อกำเนิดดาวเคราะห์มันยังหมุนอยู่เพราะอนุภาคของเมฆเริ่มหมุนทีนี้ลองนึกภาพอนุภาคฝุ่นและโมเลกุลของก๊าซเล็กๆเหล่านี้เคลื่อนที่อยู่ในแผ่นบางครั้งพวกมันก็ชนกันและเมื่อชนกันพวกมันก็ติดกันอย่างแยกไม่ออกกลุ่มฝุ่นและก๊าซขนาดเล็กเรียกว่าเศษส่วนของดาวเคราะห์ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของดาวเคราะห์และเมื่อดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ยังคงชนกันและรวมตัวกันพวกมันก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก่อตัวเป็นดาวเคราะห์ก่อกำเนิด ดาวเคราะห์ก่อกำเนิดเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และแรงโน้มถ่วงของมันก็แข็งแกร่งขึ้น บางดวงมีมวลมากจนกลายเป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่มหึมาอยู่ในอวกาศ ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่เรารู้จักและชื่นชอบ ดาวเคราะห์แต่ละดวงมีสารประกอบก๊าซเป็นการเฉพาะ หิน และบางครั้งก็เป็นน้ำ แต่ทำไมดาวเคราะห์จึงมีลักษณะเป็นทรงกลม ทั้งหมดนี้เป็นเพราะแรงโน้มถ่วง กลับมาที่ดาวเคราะห์ก่อกำเนิดของเรา ลองนึกภาพว่าคุณกำลังใช้มือบีบลูกโป่ง อากาศภายในลูกโป่งจะดันกลับมา ทำให้เกิดแรงดัน สิ่งที่คล้ายกันนี้ก็เกิดขึ้นกับดาวเคราะห์ แรงโน้มถ่วงจะบีบวัตถุเข้าด้านในและดึงเข้าหาจุดศูนย์กลาง และเนื่องจากแรงโน้มถ่วงจะกระทำเท่ากันในทุกทิศทาง มันจึงดึงวัตถุจากทุกด้านเข้าหาศูนย์กลางของมวล ทำให้เกิดรูปร่างคล้ายทรงกลม และวัตถุนั้นจะดันกลับด้วยแรงกดเพื่อต้านแรงโน้มถ่วง ในที่สุดแรงทั้งคู่ก็พบจุดลงตัวที่มีความสมดุลกันเรียกว่าสภาวะสมดุลอุทกสถิต ซึ่งเป็นคำวิทยาศาสตร์ที่หมายถึงทุกสิ่งภายในดาวเคราะห์อยู่ในจุดสมดุลแล้ว แต่ไม่ได้มีแค่นั้น อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ดาวเคราะห์เป็นทรงกลมคือการหมุนของพวกมัน ลองนึกถึงลูกบอลดินน้ำมันหรืออะไรที่คล้ายกัน ลองนึกภาพว่าคุณหมุนมันเร็วๆ มันจะเริ่มดันออกด้านนอก ทำให้ดินน้ำมันนูนที่บริเวณตรงกลางและด้านบนจะแบนสิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับดาวเคราะห์ ขณะที่พวกมันหมุนรอบแกน แรงโน้มถ่วงที่สะสม และการหมุนจะผลักวัตถุออกไปด้านนอก ทำให้ดาวเคราะห์นูนขึ้นที่เส้นศูนย์สูตร จริงๆแล้วพวกมันอยากจะแบนอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม แรงโน้มถ่วงไม่อยากได้ดาวเคราะห์ตะปุ่มตะป่ำ มันอยากได้ดาวเคราะห์ที่กลมสวย มันจึงพยายามดึงมวลออกมา และทำให้ทุกอย่างกระชับที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในที่สุดแรงโน้มถ่วงก็ชนะ และดาวเคราะห์ก็กลายเป็นทรงกลม มาดูตัวอย่างจาก playlist ดาวเคราะห์ของเรา ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวยักษ์ในระบบสุริยะ มันชอบขิงคนอื่น มันหมุนเร็วมากจนขั้วของมันถูกบีบอย่างเห็นได้ชัด และปล่องตรงกลาง มันเหมือนลูกข่างที่มีพุงน่ารักน่ารัก ดาวเสาร์ซึ่งมีวงแหวนมหัศจรรย์ก็เข้ามาร่วมด้วย มันหมุนด้วยวงแหวนที่สวยงาม และความอลังการของมันก็เด่นกว่าของดาวพฤหัสซะอีก ตัวอย่างเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าการหมุนทำให้ดาวเคราะห์มีรูปร่างพิเศษได้อย่างไร พวกมันเปลี่ยนจากทรงกลมที่สมบูรณ์แบบไปสู่การมีส่วนนูนที่สวยงามตรงกลาง เหมือนเป็นศิลปะเครื่องปั้นดินเผาแห่งจักรวาล ซึ่งการหมุนจะสร้างรูปทรงที่สวยงามและแตกต่าง ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าทำไมดาวเคราะห์ถึงกลม แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือถ้ามันไม่กลมล่ะ จะเป็นอย่างไรถ้าพวกมันเป็นลูกบาศก์หรือแม้แต่เป็นสามเหลี่ยม มาดูกัน ดาวเคราะห์รูปทรงลูกบาศก์หรือสามเหลี่ยมจะมีมวลแผ่ออกไปในลักษณะที่แตกต่างจากทรงกลมอย่างสิ้นเชิง และคุณรู้ไหมมันหมายถึงอะไร มันจะส่งผลต่อแรงโน้มถ่วงเช่นกัน บนดาวเคราะห์ทรงกลม แรงโน้มถ่วงจะดึงทุกอย่างเข้าหาจุดศูนย์กลาง เพราะมวลจะกระจายอย่างเท่าๆกันรอบๆจุดศูนย์กลางนั้น แต่เมื่อเราเปลี่ยนดาวเคราะห์เป็นทรงลูกบาศก์หรือสามเหลี่ยม มันก็น่าสนใจนะ ถ้าคุณยืนอยู่ตรงกลางของด้านใดด้านหนึ่ง คุณจะรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่แรงที่สุด นั่นเป็นเพราะด้านนั้นจะอยู่ใกล้จุดศูนย์ถ่วงมากที่สุด และเมื่อคุณออกห่างจากจุดศูนย์กลางและเริ่มเดินไปที่ขอบ แรงโน้มถ่วงก็เริ่มเล่นตลกกับคุณ คุณจะรู้สึกถึงการต่อสู้กับแรงโน้มถ่วงแบบมุมสูงชัน การเดินบนขอบจะรู้สึกเหมือนปีนเขา หรือเดินบนทางลาดชัน ทั้งหมดนี้เป็นเพราะแรงโน้มถ่วงต้องการให้คุณอยู่ตรงกลางของด้านและไม่ไปที่อื่นทีนี้ลองนึกสภาพตามขอบและมุม มันจะแห้งแล้ง มีแต่หินและแห้งขอด ทำไมล่ะ เพราะน้ำทั้งหมดจะมารวมกันที่ตรงกลางของแต่ละด้าน ปล่อยให้ขอบสูงชันและแห้ง แล้วเรื่องอากาศล่ะ มันอาจจะไม่มีอยู่เลย หรือมีน้อยมากจนใช้ชีวิตไม่ได้ ไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะสำหรับการตั้งแคมป์อย่างแน่นอน และอย่าลืมเสื้อผ้าที่ให้ความอบอุ่น อาหาร และรองเท้าเดินป่าด้วย คุณจะต้องใช้มันเพราะสภาพอากาศที่แปรปรวนสภาพอากาศที่คุณจะเจอบนโลกลูกบาศก์หรือโลกสามเหลี่ยมนั้นขึ้นอยู่กับลักษณะการหมุน ถ้ามันหมุนด้วยมุม แต่ละด้านจะเจอกับสภาพอากาศที่ไม่รุนแรงและอบอุ่น อย่างไรก็ตาม ถ้ามันหมุนด้วยแกนทั้งสองด้าน สิ่งต่างๆจะรุนแรงขึ้น ลองนึกถึงสภาพอากาศปัจจุบันของเราในเวอร์ชั่นตีลังกา บางด้านจะเป็นดินแดนมหัศจรรย์ขั้วโลก มีน้ำแข็งและหนาวเย็นในด้านบน และด้านล่างของโลกลูกบาศก์ และที่ด้านล่างสำหรับโลกสามเหลี่ยม ในขณะที่ด้านอื่นๆจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในโลกลูกบาศก์มันจะร้อนจัดด้วยสภาพอากาศแบบเส้นศูนย์สูตรที่จะทำให้คุณเหงื่อแตก แทนที่จะเป็นแสงอาทิตย์ที่ค่อยๆโค้งไปตามพื้นผิว แสงจะส่องกระทบด้านเหล่านี้โดยตรง คุณจะรู้สึกถึงความร้อนสุดๆ และบนโลกรูปสามเหลี่ยม แสงแดดจะส่องกระทบเป็นมุม แสงแดดที่ทำมุมนี้จะสร้างความแปรปรวนให้อุณหภูมิทั่วโลกอย่างน่าทึ่ง ลองนึกภาพตามนี้ เมื่อคุณเคลื่อนที่จากฐานของสามเหลี่ยมไปตรงปลาย อุณหภูมิจะค่อยๆลดลง ฐานที่แสงแดดส่องกระทบโดยตรงมากที่สุด จะเป็นบริเวณที่ร้อนที่สุด เหมือนภูมิอากาศแบบเส้นศูนย์สูตรที่เราคุ้นเคยในโลกทรงกลมของเรา แต่เมื่อคุณเคลื่อนไปที่ปลายสุด มุมของแสงแดดจะส่องมาถึงน้อยลง ส่งผลให้อุณหภูมิเย็นลงแต่ตรงฐานก็จะเย็นและมืดมาก เพราะแสงแดดส่องไม่ถึง โลกสามเหลี่ยมจะเพี้ยนมาก ในแง่ของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและเขตภูมิอากาศ อย่างไรก็ตาม คุณรู้จักผ้าห่มอุ่นๆ ที่เราเรียกว่าชั้นบรรยากาศโลกใช่ไหม บนโลกที่มีมุมของเรา สิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย แรงโน้มถ่วงจะแรงขึ้นในศูนย์กลางของแต่ละด้าน แล้วมันจะส่งผลยังไง ชั้นบรรยากาศจะเปลี่ยนไปแบบสุดขั้ว ลองนึกภาพตามนี้นะ ที่ศูนย์กลางของแต่ละด้าน ซึ่งมีแรงโน้มถ่วงมากที่สุด ชั้นบรรยากาศจะรวมตัวกันและหนาขึ้น จะเป็นบริเวณที่มีโมเลกุลของอากาศหนาแน่น แต่เมื่อคุณไปอยู่ตรงขอบ ชั้นบรรยากาศจะเริ่มเบาบางลง ชั้นบรรยากาศจะหายากและเบาบางมาก ดังนั้นการหายใจบริเวณขอบจึงไม่ใช่เรื่องง่าย และตรงขอบจะเป็นพื้นที่ที่ยากลำบากในการใช้ชีวิต นอกจากนี้ชั้นบรรยากาศที่บางลงยังหมายถึงการป้องกันรังสีของดวงอาทิตย์และลมสุริยะที่น้อยลง บริเวณมุมของขอบจึงเป็นอันตรายอย่างมากสำหรับมนุษย์ แน่นอนนี่เป็นแค่การสมมุติสนุกๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง โลกของเราชอบเป็นทรงกลม และนั่นก็ดีแล้ว แต่ก็ไม่เสียหายอะไร ถ้าเราจะลองคิดถึงความเป็นไปได้เพี้ยนๆดูบ้าง ดังนั้นใช้จินตนาการของคุณให้โลดแล่นและน่าตื่นตาตื่นใจไปกับความมหัศจรรย์ของโลกที่น่าทึ่งของเราต่อไป ไม่ว่ามันจะมีรูปร่างเป็นอย่างไร